จ้าพ่อพรมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้พ่อพรม85สร้างบ่มีศูนย์ใส่ท้ายเนาะบ่มีศูนย์กั้นกลางสิไข่ล่ะแม่
ผมว่าเสียวศูนย์ใช้หลักร้อยอยากสิย้อนอยู่ผมบ่มักศูนย์
โอ้ยพ่อ เสียดาย
ผมว่าสั่นมันได้คูณเท่
เออสมมุติสันเฮาได้ตรวจเนาะมึงดู
ศูนย์ยัง
85ตอนแรกพ่อว่า485เนาะมาเป็น185กับ385 เลขออกผลออก805กับ08โอ้ย
ครับ
เข้าทั้ง8เข้าทั้ง5
เจ้าก็เข้าไว้เนาะ
เอาคร่าวๆพ่อเอาตองวดเลยงวดเฮา
วิ่งก็วิ่งหากับ
ตองวดเลย
บนรางไว้ซะกัน
วิ่งหากับหกบนล่างไว้ติ
ครับวัดถ้ามันนั่นถ้าได้ก็ช่างสิไปเห็นได้ รอบที่สอง
จังซั่นก็ได้พ่อ
ผมก็จับคู่แล้วล่ะวะ
จับคู่ไว้แล้วก็
ก็มี53 60นี่ละ
เอาลง
50 1นี่ละ61นี่ละจับไว้
เออเอาลงเลยพ่อหายังก็พ่อ
53
53
60
60
50
50
51 61นี่ละจับไว้อะ
51 61มีหยังอีกบัดนี้
เน้น ความกัน53 60น่ะเน้นไปซะก่อนน่ะ
เน้น53กับ60เนาะ
ท่านได้แน่นอนดอกมันได้ยังสั่นมันบ่ท่านได้คัดคัก
ต้องถ่ายพ่อคัดอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้หากับหกหากับหกมันคือหากับแปดนี่แม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาทั้งสองตัว โอ้แน่นอนอีหลี คันหาน่ะคันหาสมมุติว่าเอาตัว เอาหลักร้อยวิ่นใส่นี่โอ้ยสบายเลย
ครับ
สบายเลยพ่อสบายเลย
เดี๋ยวก็ได้ว่าเดี๋ยวสนใจสมองลอยอยู่ว่าสนุก <laughs> มันมาวนอยู่คักปวดไว้ศูนย์ก็ได้
โอ้
มันน่ะว่ามาศูนย์แต่ไหนบาทเนี่ยคนน่ะ
ล่าง แม่นแม่นแม่นพ่อบ่มักศูนย์
อันสู้ออกศูนย์แล้วมันบ่ถึงรถละ
คนบ่มักเลขศูนย์ที่พ่อ
ครับเลยบ่ใส่ยามสับซะว่าซั่น
อื ม โอ้งวดสิมาต้องมีใส่มีก็ใส่โลดพ่อ มักบ่มักก็สร้างหัวมัน
บาดใส่ สะดอกบาดเนี่ยใส่สะดอกบาดเนี่ย
เออ ศูนย์มาดูเว้ย
มันอยู่ไกลแล้วไอ้บาดแห่งอยู่ไกลก็สุเทียบาดเนี่ย
โอ้บ่
ครับ
แฮงอยู่ใกล้บ่สุเทื่อติสิบ่60บ่เนาะบาดนี้
ใส่ศูนย์กับหนึ่งเอารถไว้
ศูนย์กับหนึ่งมาป่วนเปลี่ยนหลายบ่พ่อ
เปลี่ยนหลายบาดเนี่ย แต่ว่าหาก็หกเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ศูนย์กับหนึ่งมาป่วนเปลี่ยนเนาะเออก็
ครับ
50 60 51 61นี่แหล้วคันว่าซั่น เลขเนี่ยโหดพ่อ08
ออกคักออกแนวบาดเว้ย
แต่ว่าอั่น พ่อ คนก็ถือหลายเด้พ่อ
ถ้าถึงละ
ของอัน
05เนี่ยเขาถือหลายอยู่
เออ ของเซียนผู้หนึ่งอันเซียน ผู้ละทั้งสุรินทร์สุเรินพู้นล่ะ เราโทรมาลงน้ำหนูแล้วบอกเลยว่า805กับ05แล้วได้หลายแสนเนี่ย
หาผมก็มีอยู่แล้วว่าเสียวสนใจว่าบ่มักน่าสนอย่างว่าสนุก
โอ้ยเสียดายเนาะ แล้วใส่805เราได้บ่เป็น400 500พุ่นบ่ เราได้โอ้เราว่าเราได้3-4แสนพุ่นเนี่ย
อ๋อ
ก็ถือเลขสามตัวเนาะ
อ๋อ
เราคักอยู่เด้เรา ที่หนูเว้าให้พ่อฟังอยู่มื้อนั้นเด้พ่อว่าเราโทรมาว่า805นั่นเด้พ่อ
อ่า
เลขคือของพ่ออยู่เด้แต่ว่าของเรามีศูนย์หนูยังว่าอยู่805
โศกว่าท่านเขาโศกว่าท่านเขา
เออแม่นแม่นพ่อ เดี๋ยวเราต้อง
เป็นแต่ใดอยู่กับบ่ได้
สวดมนต์ดูๆเดี๋ยวสวดมันก็เข้าดอก เที่ยวนี้พ่อมันหากับหกกันบ่พ่อ
หากับหกนั่นแหละยังไว้หัน
หากับหกอย่างเลยเนาะ
ครับ
ป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนคือศูนย์กับหนึ่งมันบ่
ครับ013นี่แหละพ่วนเปลี่ยนพ่วนเปลี่ยนอยู่เนี่ย
013นี่ป่วนเปลี่ยนมันบ่
จักตัวใดสิเป็นล่างเป็นบนท่านละ
เออ หากับหกนี่เป็นตัวอย่างเลยมันบ่พ่อ
ตัวอย่าง
หากับหกตัวอย่าง ตัวประกบนี่คือสาม คือสามคือศูนย์คือหนึ่งมันบ่พ่อ
ครับ
เอา ไปไหนเสียงวดนี้ บนหรือล่างก็ทื่นมันโลด
<laughs> บนล่างมันแปดแม่นลงล่างเฉยอยู่เว้ย
เออ เออ บนล่างทื่นมันโลดแล้ว ตัวตั้งเนาะอันนี้เนาะอันนี้ตัวประกบ53ตามที่จริงสูตรพ่อเข้าตลอดเด้พ่อ เลือกจับซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
มันบ่จับหลายคู่นี่ละมันเน้นทุก มันสิบ่หลุดนะ8 5เนี่ยว่าแต่เราก็บ่หลุดอยู่ห่างบ่ได้
<laughs> บ่หลุดอยู่บ่ได้ติ โอ้ยเสียดาย เสียดายคัก
ผมก็ให้ทั้งเม็ดเดียวทุกเที่ยวเนาะ
แม่น เม็ดเดียวทุกเที่ยว เที่ยวนี้คันเม็ดเดียวนี่สิเอากันตัวใดพ่อ
ก็คิดว่าตัวนี้ล่ะ60กับ53นี่ล่ะ
ตัวกันตัวเขียนๆเลยแม่นบ่
ครับ
60ก็53
มันก็ว่ามันก็เข้าไปว่านะมัน ได้ยังซั่นเนาะ
อืม นะ
60 50 51 61นี่ล่ะเดี๋ยวว่าไง
จ้า
พุทธนะ
ขึ้นบ่สุดตัวแล้ว โอ้ยเสียดายคันรูด8รูดหาไว้นี่กินกอมๆเลย
เห็นรถแล้ว ผู้ใดอยากวิ่งก็วิ่งเด้อหาก็แปดแล้วดอก
เที่ยวนี้ก็หากับ6เลยแม่นบ่พ่อ
หาก็หก
หากับ6มันเลยเนาะ
ครับ
เอา เดี๋ยวใกล้ๆคือมื้อใดพ่อโค้งสุดท้าย 3-4 มื้อบ่หรือจั่งใด
คนลาว่างว่าจะ ออกดอก
วันที่10กว่าบ่พ่อ
ก้อนลอตเตอรี่ออกอยู่ดอก
โอ้ ก่อนลอตเตอรี่ออกอยู่ดอกติ
ผมไป ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
จั่งได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ครับ
เอาคันว่าจั่งซั้น
มือสองมือนี่ดอก
เอามื้อนี้ไปชิมลางไว้ซะก่อนเฮ็ดการบ้านไว้ซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
บ้านไว้สักว่า
<laughs> ฝันว่าได้ปลาหนูก็ว่ามันพ่อได้คักแล้วเนาะ โอ้ย
ไอ้ปลามันก็ได้แปดอ่ะ
บ่ ได้แท้เลขมันถือบ่สุดโต ทั้ง8ทั้ง5โอ้ย สร้างบ่ว่ามีปลาตายมานำเนาะ
แม่นอยู่
เอาศูนย์ใส่กับปงหันโอ้ยสบายเลย เอาพ่อหนูรบกวนพ่อแค่นี้แหล้วเนาะพ่อเนาะเดี๋ยว จังเฮ็ดเป็นก๊อกที่สองลวกหรือโค้งสุดท้ายต่อไปก็ได้
ครับ
จ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นรัฐเป็นห้าน้อยเนาะพ่อเนาะ
ห้าน้อยก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
จ้าจ้าเอาพ่อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอรบกวนพ่อแค่นี้เนาะพ่อเนาะ จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ